สวัสดีทุกคน วันนี้ก็ทานผัดซีอิ๊วอีกแล้ว วันนี้ยังทำงานอยู่ทุกคนวันนี้ พักเที่ยงกันหรือยัง ทานข้าวเที่ยงกันหรือยัง ทานข้าวเที่ยงกันนะทุกคน สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะ สงกรานต์น่ะ ใครที่ไปเที่ยวขอให้ขอมีความสุข เที่ยวก็ระมัดระวังตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วยนะ ทุกคนเป็นห่วง วันนี้ทำงานอยู่สองคนวันนี้หิว ไม่รู้จะทานอะไร เส้นเหลือผักเหลือหมูเหลือ ก็เลยเออทำผัดซีอิ๊วทานมันมันมีแค่นี้ ร้านอาหารก็ไม่ค่อยเปิด เขาหยุดกันหมดแล้ว ทำเองมันก็อร่อยนะทุกคน ดู วันนี้ทำงานไม่ใช่ว่าบ้างานนะ พอดีแบบ มันมีงานด่วนมา แล้วไม่มีงานที่จะขึ้น แล้วก็มีวางแผนโครงการว่า ปีใหม่เราไม่ได้กลับบ้าน แต่เราจะกลับเดือนพฤษภาไง เราก็ต้องรีบไล่เคลียร์งานตัวนี้ออก เวลาเรากลับบ้านเราจะได้สบายใจแบบไม่ต้องมาเครียดไง เดี๋ยวพองานมันยุ่งๆแล้วแบบเคลียร์งานไม่เสร็จแล้วกลับบ้านมันก็ไม่มีความสุข ก็เลยเอาเคลียร์เคลียร์งานก่อน พุทธสั่งสงกรานต์ปีนี้อะยังไงกลับบ้านไปอะ มันก็ยังไม่ได้เล่นน้ำอืม แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ โรคภัยไข้เจ็บมันก็ยังเยอะอยู่เราก็เออโอเคไม่เป็นไร แต่ใจลึกๆก็คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ พ่อก็ไม่ค่อยสบาย เนาะเห็นลูกคนอื่นกลับบ้านเขาคงต้องคิดถึงแล้วอืมก็ไม่อดเป็นแม่ใครจะไม่คิดถึงลูก ยิ่งดูคลิปใน ติ๊กต็อก ทุกคน คนนู้นก็กลับไปหาพ่อคนนี้ก็กลับไปหาแม่เซอร์ไพรส์พ่อแม่ดีใจเออเราก็แบบเออนึกถึงพ่อแม่เราเลยเนี่ย จะยังไงอ่ะ ลูกทั้งสองคนก็ไม่ได้กลับอยู่กรุงเทพหมด โควิด โควิดมาชีวิตเปลี่ยน ลมทั้งยืนเราก็ต้องสู้เราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ จะเอาตามใจเราตามความอยากของเรา ไม่ได้เราต้องสู้ ชีวิตเคยทำได้แล้ว มันต้องทำได้อีก เพราะเรารู้แล้วว่า สิ่งที่เราทำแล้วประสบผลสำเร็จนะ ทำแบบไหน เราเคยทำได้ มันก็ต้องทำได้มันต้องผ่านไปได้ทุกคน ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะ กดติดตามให้ด้วยทุกคน